ครับนุ้ยครับ
ค่ะพี่มาอัปเดตตลาดหุ้นในช่วงบ่ายกันบ้างนะวะดีกว่าค่ะพี่
ครับตลาดนะครับก็ยังเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวในกรอบแคบนะครับแล้วก็
ค่ะ
แนวโน้มนะครับแนวโน้มก็น่าจะเรียกว่าแกว่งตัวในกรอบแคบต่อเนื่องนะครับเพราะว่า
ค่ะ
นักลงทุนนะครับน่าจะเรียกว่าช่วงนี้เนี่ยชะลอในเรื่องของการเข้าซื้อนะครับออกไปก่อนนะครับแล้วก็จะติดในเรื่องของวันหยุดยาวด้วยก็เลยทำให้เรียกว่าแรงซื้อในช่วงนี้
อืม ค่ะ
มันหายไปนะครับ
อืม
แนวรับนะครับแนวรับให้ดูที่
ค่ะ
1,570 นะครับในสัปดาห์หน้านะครับในสัปดาห์หน้าถ้า ย่อลงนะครับแล้วก็ทดสอบ 1,570 นะครับต้องมีแรงซื้อกลับนะครับถ้า ในสัปดาห์หน้าไม่มีแรงซื้อกลับที่ 1,570 นะครับแล้วก็หลุดลงไปเนี่ยความเสี่ยงในแง่ของการปรับตัวลดลงนะครับในระยะยาวนะครับมันจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่ากรอบในช่วงสั้นให้ดูที่ 1,570 ก่อนนะครับน่าจะมีการดีดกลับนะครับแล้วก็แนวต้านสำคัญนะครับในสัปดาห์หน้ายังให้ไว้ที่
ค่ะ
1,590 นะครับสำหรับตัวของ Set Index ครับผม
ค่ะแล้วสำหรับตัวหุ้นล่ะคะ
ครับในตัวหุ้นนะครับเมื่อเช้า ให้นะครับในตัวของพีรับนะครับ
อ่า
พีรับ
ค่ะพี่
นะครับ ราคานะครับขยับขึ้นมานะครับทดสอบ 2.20 นะครับแล้วก็ถอยลงไปนะครับในช่วงสั้นนะครับก็ยังมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่บริเวณ 2.30 ถึง
อืม
2.34 นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้จุด stop loss นะครับเอาไว้ที่ 2.06 นะครับถ้าเรียกว่าซื้อไปเมื่อเช้าที่ 2.16 นะครับถอยแล้วหลุดนะครับ 2.06 นะครับจะต้อง stop loss นะครับในฝั่ง short เนี่ยออกด้วยstop loss นะครับสำหรับการเข้าซื้อออกด้วยครับผม
อืมค่ะพี่ ก็
ครับผม
มีอีกรู้สึกจะมีหนึ่งตัวใช่ไหมคะหรือมีตัวเดียว
ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับอาจจะเป็นตัวของเมื่อวันพุธนะครับอย่างพว
อ๋อ วันพุธ
กตัวของสเต็กนะครับสเต็ก
สเต็กค่ะ
นะครับราคาก็ยังราคายังขึ้นต่อนะครับก็
อืม
ลุ้นทดสอบนะครับ 25 ถึง 25.25 นะครับแล้วก็ถ้ารอบนี้เบรกเส้น
ค่ะ
200 วันนะครับที่ 25.25 เนี่ยขึ้นไปได้เนี่ยก็จะเรียกว่าเป็นเรียกว่าการกลับมาเป็นขาขึ้นนะครับรอบใหม่สำหรับตัวของสเต็กครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
จุด แนวรับนะครับให้ดูที่ 24.2 นะครับถ้าถอยลงมาในช่วงสั้นเนี่ยก็เสี่ยงซื้อได้นะครับเสี่ยงซื้อได้นะครับแล้วก็
ค่ะ
ด้านบนนะครับ 25 นะครับกับ 25.25 ระยะสั้นอาจจะแบ่งขายนะครับทดสอบต้านสำคัญดูนะครับถ้าเบรกขึ้นไปนะครับเหนือเส้น
อืม
200 วันได้เนี่ยจะ confirm นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปแถวๆ27 บาทสำหรับตัวของสเต็กในรอบนี้ครับ
ค่ะอีกหนึ่งตัว STPI
ครับSTPI นะครับ
ค่ะ
วันนี้ย่อลงมาทดสอบแนวรับที่ 10 บาทนะครับก็ มองเป็นจังหวะของการเข้าซื้อนะครับเพราะว่าสัญญาณซื้อเมื่อวันพุธเนี่ยยังแข็งแกร่งอยู่แล้วก็การถอยลงมาเนี่ย volume น้อยนะครับมีโอกาสที่จะดีดกลับนะครับแล้วก็ไปทดสอบแนวต้านที่ 11 ถึง 11.20 ครับผม
ค่ะ
ครับ
พี่มองยาวถึงสัปดาห์หน้าได้ไหมคะสำหรับตลาดหุ้น
ใช่ครับเพราะว่าดูกรอบนะครับก็น่าจะยังเรียกว่า sideway นะครับแถวๆ 1,580 แถวๆนี้ต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้ามันมีการเรียกว่าถอยแรงหรือมีปัจจัยลบอะไรเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าในเรื่องของการเข้าไปเรียกว่าบอมนะครับในซีเรียเนี่ยก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าปัจจัยในเชิงลบนะครับที่ตลาดยังไม่นึกถึงเลยอยู่ๆมีการบอมกันเกิดขึ้นนะครับก็ต้องไปดูว่าความขัดแย้งเนี่ยมันจะขยายวงหรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่ามันขยายวงจริงแล้วก็สัปดาห์หน้าตลาดมันถอยลงมานะครับที่
ค่ะ อื ม ค่ะ
1,570 เนี่ยก็ต้องดูว่าแรงซื้อนะครับมีกลับเข้ามาหรือเปล่านะครับ
อ๋อค่ะแล้วนอกจากหุ้นที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้มีสัญญาณหุ้นใหม่เพิ่มเติมไหมคะ
ครับในตัวของหุ้นนะครับตัวใหม่ๆเลยนะครับตัวใหม่ๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เห็นอยู่นะครับมีเป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับเป็นหุ้นเก็งกำไรนะครับต้องเรียนเลยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ในแง่ของสัญญาในตอนนี้เนี่ยเรียกว่ามันแกว่งตัวในกรอบแคบนะครับก็ต้องมาโฟกัสที่หุ้นขนาดเล็กสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตลาดถ้าเงียบๆก็น่าจะเรียกว่าอาจจะมีแรงซื้อเก็งกำไรเข้ามานะครับ
ค่ะ
ตัวที่น่าสนใจนะครับในทางเทคนิคนะครับในทางเทคนิคก่อนนะครับตัวแรกนะครับมี2ตัวนะครับ
ค่ะ
ตัวแรกเป็นตัวของ LHK ครับผมโลหะกิจครับ
L LHK
ใช่ครับ
ค่ะ
โลหะกิจครับผม
อ๋อโอเคค่ะ4บาท 20นะคะตอนนี้
ครับ ใช่ครับมีโอกาสนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านที่ 4.40 ถึง 4.5 นะครับราคานะครับเคลื่อนไหวออกด้านข้างเนี่ยแถวๆบริเวณ 4.10 เนี่ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็วอลุ่มน้อยวันนี้มีเรียกว่าการ confirm สัญญาณซื้อนะครับแล้วก็น่าจะเรียกว่ามีโอกาสทำ new high นะครับสำหรับตัวของโลหะกิจในรอบนี้นะครับ จุด stop loss นะครับมีนะครับให้ดูรับนะครับสำคัญนะครับที่ 4.06 เหมือนกันนะครับ
4.06 ค่ะ
4.06 ถ้าถอยลงมานะครับแล้วก็หลุด 4.06 ลงไปนะครับจะต้อง stop loss สำหรับการเข้าซื้อเก็งกำไรในรอบนี้ครับผม
สำหรับ LHK นะคะ
LHK ถูกต้องครับ
<laughs> ค่ะแล้วอีกหนึ่งตัวล่ะคะ
อีกตัวหนึ่งนะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวของไดเมทครับผม
ไดเมดนะคะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ราคานะครับเป็นลักษณะของการฟื้นตัวนะครับกลับขึ้นมาเคลื่อนไหวเหนือเส้นค่าเฉลี่ย200วันนะครับแล้วก็โครงสร้างเนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะขึ้นไปทดสอบแนวต้านนะครับที่บริเวณ
ค่ะ
3.74 นะครับกับ 3.80 นะครับบริเวณนั้นนะครับ
อืม
รับนะครับให้ดูที่ 3.40 แถวๆนี้เลยนะครับเสี่ยงซื้อเก็งกำไรนะครับแล้วก็ให้แนวต้านนะครับที่
ค่ะ
3.70 ถึง 3.74 นะครับเป็นจุดของการเรียกว่าขายทำกำไรในช่วงสั้นครับผม
ค่ะแล้วจุด stop loss ล่ะคะ
ครับให้ดูโลของวันนะครับในวันนี้ตัวของไดเมทเนี่ยทำโลเอาไว้นะครับที่ 3.26 นะครับถ้าถอยลงมาหลุด 3.26 จะต้อง stop loss ครับผม
ค่ะ ก็มีเพิ่มมา2ตัวนะคะเป็นเก็งกำไรเนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวเราไปดูตัว Set 50 กันนะคะพี่
ครับเมื่อเช้าเราดู short นะครับที่บริเวณ 995 นะครับ 997 โซนนี้เลยนะครับแล้วก็ด่านใหญ่นะครับที่
ค่ะ
998 ในซีรีส์ M เนี่ยถ้ามันเบรกขึ้นไปได้ก็ stop loss นะครับในแง่ของการ open short นะครับแต่ว่าดูจากโครงสร้างแล้วยัง sideway นะครับยัง sideway อยู่นะครับก็ยังเรียกว่าทนนะครับในฝั่ง short เนี่ยได้ต่อนะครับแล้วก็ถ้าย่อลงมาทดสอบ 990 นะครับเป็นจุดขายสำหรับการเรียกว่า open short ครับผม
เป็นจุดขาย Open Short นะคะ
ครับ
แล้วทองคำล่ะคะ
ทองคำนะครับ ดูนิดนึงนะครับในช่วงคืนนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า ทองนะครับตอนนี้เนี่ยกำลังทดสอบต้านสำคัญนะครับที่ 1,270 แล้วก็ย่อลงมาทดสอบเส้น 200 วันนะครับที่เบรกขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ 1,260 ถ้าคืนนี้นะครับทองเนี่ยหลุด 1,260 นะครับคนที่เรียกว่าเทรดในตัวของ Gold Future นะครับให้เรียกว่า Open Short นะครับได้นะครับเพราะว่าในตัวของทองเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นในช่วงของการพีคนะครับหลังจากที่มีเรื่องของการเรียกว่าตระหนกในเรื่องของการยิงนะครับจากทางซีเรียนะครับอาจจะเป็นพีคนะครับในช่วงสั้นแล้วก็มีโอกาสนะครับที่จะกลับลงไปทดสอบแนวรับที่ 1,240 หรือ 1,220 ครับผม
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวอยากให้พี่ธีรศักดิ์ช่วยฝากอะไรเพิ่มเติมถึงพี่ๆนักลงทุนสักนิดนะคะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์โลกก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะมีผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยบ้านเราด้วย
อ๋อจริงๆตลาดก็ไม่เรียกว่าอาจจะเรียกว่ามีความผันผวนนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการหยุดไปพักผ่อนหรือการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ระมัดระวังนะครับอย่าให้เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ว่าจะ คนอื่นก็ดีหรือว่าเราไปเรียกว่าประสบกับผู้อื่นนะครับก็ขอให้เดินทางนะครับโดยปลอดภัยนะครับเพราะว่ามีหลายๆท่านเนี่ยก็น่าจะเดินทางนะครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็ขอให้ปลอดภัยแล้วกันครับผม
ค่ะได้ค่ะพี่ธีรศักดิ์ขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณด้วยนะคะ